สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ Teacher Yana
Hello, Teacher Bo. Hi, kids.
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและคุณสมบัติของน้ำค่ะ เอ๊ะเด็กๆ คะ เมื่อวานเราได้ทำการทดลอง Frozen Paint ไปแล้ว เด็กๆ สงสัยไหมคะว่าทำไมน้ำถึงเปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำแข็งได้
Let's get started!
น้ำสามารถเปลี่ยนสถานะได้สามสถานะด้วยกันดังนี้ค่ะ สถานะที่หนึ่งเป็นของเหลว
Liquid.
มีรูปร่างไม่คงที่ เปลี่ยนไปตามภาชนะที่ใส่ค่ะ สถานะที่สองเป็นแก๊ส
Gas.
หรือเรียกว่าไอน้ำค่ะ สถานะที่สามเป็นของแข็ง
Solid.
เราเรียกว่าน้ำแข็งค่ะ จากผลการทดลองการเปลี่ยนสถานะของน้ำ เมื่อเรานำน้ำไปแช่ในช่องแช่แข็ง ทำให้น้ำมีอุณหภูมิลดต่ำลง จนกระทั่งถึงจุดเยือกแข็ง
Freezing point.
ซึ่งจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ ศูนย์องศาเซลเซียส จากนั้นน้ำก็จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนสถานะของน้ำจากของแข็งไปเป็นของเหลวกันแล้วค่ะ ให้เด็กๆเตรียมใบงาน และหยิบแบบพิมพ์ที่นำไปแช่ในช่องแช่แข็งไว้เมื่อวานมาได้เลยค่ะ
Are you ready? Let's get started.
เด็กๆสามารถเพ้นได้ตามจินตนาการเลยค่ะ แต่วันนี้ครูโบจะเพ้นเป็นรูปอะไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะผลงานของครูโบเสร็จแล้วค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปผลงานส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Bye bye.